จ้าหิวข้าวแถวนี้มีร้านข้าวกินไหมอยากกินแซลมอนดองซอสโชยุจังเลยเยาวราชจะมีไหมเนี่ยมีไหมตากล้อง
ไม่มี
ไม่มีโอ้ร้านนี้น่ากินโอ้ ร้านสวยจังเลยอ่ะ อ่ะ อ๋อถอดถอดขา ผมขอสั่งแซลมอนดองซอสโชยุ โอ้ ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
อร่อยมากเลย ฮัลโหลแม่โอ้วันหยุดอยากกินอาหารญี่ปุ่นผมไม่มีเวลานะแม่งานผมเยอะเอาไว้ผมทำให้กินที่บ้านนะแม่นะโอ้แต่ร้านนี้อร่อยมากเลยอะเอาคุณผู้หญิงร้านอร่อยมากเลยครับ
อืมโออิชิ
น้องๆร้านนี้อร่อยมากเลยผมชอบผมมีเรื่องปรึกษาหน่อยคุณแม่ผมก็อยากกินอาหารญี่ปุ่นที่บ้านผมไม่รู้ต้องทำยังไงให้เขากินอ่ะคุณมีสูตรอะไรบอกผมไหมที่มันอร่อยและทานได้ที่บ้านง่ายๆมีไหม
ทำแบบนี้เลยค่ะ โออิชิซอสโซยุรสกลมกล่อมอร่อยอูมามิหอมกลิ่นดาชิปลาแห้งคัตสึโอะสามารถใช้ทั้งเหยาะหรือว่าจิ้มก็ได้ทำได้ง่ายๆทั้งที่บ้านหรือจะปิกนิกไปทานนอกบ้านก็ได้ค่ะ วิธีทำนะคะ ง่ายมากๆ แบบนี้เลยค่ะ
วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปลาเเซลม่อน ห้าร้อย กรัม สอง โออิชิซอสโซยุ สาม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม สี่ น้ำเปล่า หนึ่งถ้วยตวง ห้า พริกขี้หนู หก กระเทียม เจ็ด น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ แปด มะนาว สองลูก นำแซลมอนแล่เนื้อเป็นชิ้นพอดีคำ และเรียงใส่ภาชนะสำหรับดอง วิธีทำน้ำดอง ตั้งไฟ นำโซยุ น้ำตาลทราย และน้ำเปล่าผสมให้เข้ากันจากนั้นพักให้เย็นและราดบนเนื้อปลาที่แล่ไว้ ปิดฝาให้เรียบร้อย นำไปแช่เย็นเป็นเวลา สี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง คืน ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่พริก กระเทียม โขลกให้เข้ากัน ปรุงรสโดยใช้น้ำปลา มะนาว เสร็จค่ะ จัดเสิร์ฟคู่กับเเซลม่อนดองโซยุ ตกแต่งด้วยโรยพริก กระเทียม
เห็นไหมคะ โออิชิซอสโซยุสามารถอร่อยได้ได้ทุกเมนูเพียงแค่ขวดเดียวเท่านั้นค่ะ โออิชินะคะมีทั้งหมด สาม รสชาติด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นซอสเทริยากิค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ยากิค่ะ แต่ไม่ว่ารสชาติไหนนะคะ ก็อร่อยค่ะ เปลี่ยนทุกมื้อเป็นช่วงเวลาดีๆสไตล์ญี่ปุ่นได้ง่ายๆด้วยซอสโออิชิค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านอาหารเครือโออิชิหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำ Shopee ก็ได้เช่นกันค่ะ
แล้วเนี่ยอันนี้ผมขอนะขอขอนะครับขอนะครับ